คุยก่อน ได้ยัง
ได้แล้วครับเชิญเลยครับ
กำนันได้แล้วนะ
กำนัน
ไปอ่ะ
กำนันเป็นตัวแทน
ผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่เชิญครับ
ให้กำนันเป็นตัวแทนยื่น
ท่านผู้ใหญ่อุ้ย
กำนันเราไปไหน
อุ้ยท่านผู้ใหญ่อุ้ยท่านผู้ใหญ่
มา
ท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เครื่องออกร้อน
แดดก็กำลังร้อน
รออยู่ร้อนแล้วอะไร
จะถ่ายก่อนใช่ไหมครับ
ใครอยากยื่นอะไรยื่นไปอีก
พูดก่อน
เอางี้ ขอบคุณที่หัวหน้าเท้งมา
ครับ
ขอบคุณที่มา
ครับ
แล้วตอนนี้มาเป็นไงบ้าง ได้รับรู้อะไรบ้าง
ก็ทราบปัญหามาจากสสเต้จริงๆเต้ตามเรื่องนี้มาตลอด เข้าใจว่าระยะสั้นสุดนะตอนนี้คือเรื่องเงินเยียวยาปีที่แล้วได้แต่อาจจะได้ช้านิดนึง
ครับผม
เราก็อาจจะปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้ท่วมแล้วได้ก่อนได้ไหม แต่ก็รู้ว่า 9,000 เนี่ยมันไม่พอหรอก จริงๆที่อยากได้แบบให้ชาวบ้านปรับตัวเข้ากับน้ำที่เราต้องมารับน้ำนอกแนวคันเนี่ย
ให้ชาวบ้านปรับตัวเข้ากับน้ำ
ครับอย่างเช่น
แต่ทุกวันนี้เจ้าที่กำลังปรับน้ำเข้ากับชาวบ้านอยู่
ใช่